ทรัมป์จ่อรีดภาษีเหล็กและอะลูมิเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั่วโลก ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เตรียมประกาศเรียกเก็บภาษีนำเข้าเหล็กและอะลูมิเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากทุกประเทศในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ แต่ยังไม่ระบุวันที่จะมีผลบังคับใช้ พร้อมเผยจะออกมาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้ภายในสัปดาห์นี้สำหรับประเทศที่เก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวถือเป็นมาตรการล่าสุดในการขู่เก็บภาษีนำเข้าจากประเทศต่างๆ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศว่าจะเก็บภาษีนำเข้าสินค้าประเภทอื่นๆ รวมถึงยา น้ำมัน และเซมิคอนดักเตอร์ และกำลังพิจารณาเก็บภาษีนำเข้าจากสหภาพยุโรปด้วย ทั้งนี้ประธานาธิบดีทรัมป์เพิ่งเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีน สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งจีนตอบโต้ด้วยการประกาศเก็บภาษีนำเข้าถ่านหินและก๊าซ แอล เอ็น จี จากสหรัฐ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงน้ำมันดิบ อุปกรณ์การเกษตรและรถยนต์บางประเภท สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้